Power Buy สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา review สุดยอด smartphone ของโนเกียนะครับ กับ Nokia PureView 808 ที่มาพร้อมกล้องที่มีความละเอียดสูงถึง 41 ล้านพิกเซล ซึ่งถือได้ว่าเป็น smartphone ที่มีความละเอียดของกล้องมากที่สุด เอาเป็นว่าเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่า Nokia PureView แปดศูนย์แปด ตัวนี้มีคุณสมบัติและจุดเด่นอะไรกันบ้างครับ
Nokia PureView แปดศูนย์แปด เป็น smartphone จากโนเกียที่รันบนระบบปฏิบัติการ Nokia Belle จุดขายของ Nokia PureView แปดศูนย์แปด คือ กล้องดิจิตอลซึ่งมีเซ็นเซอร์ที่ละเอียดที่สุดในโลกถึง สี่สิบเอ็ด ล้านพิกเซล ที่มาพร้อมเทคโนโลยี PureView Pro และความสามารถด้านการถ่ายภาพระดับไฮเอนด์ ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกมีความโค้งมน วัสดุเป็นพลาสติกคุณภาพสูง แข็งแรงและแน่นหนา ส่วนของกล้องดิจิตอลเคลือบด้วยโครเมียม น้ำหนักของ Nokia PureView แปดศูนย์แปด จะค่อนข้างเยอะกว่ารุ่นอื่นๆของโนเกีย เพราะมาพร้อมเซ็นเซอร์ของกล้องดิจิตอลที่ใหญ่ แต่ก็จับถือใช้งานง่ายครับ และมีความจุภายใน สิบหก กิกะไบต์ โดยมีให้เลือก สาม สีคือ สีขาว สีดำ และสีแดงครับ
ตอนนี้เรามาแกะกล่องดูเครื่องกันนะครับ Nokia PureView แปดศูนย์แปด มาพร้อมกล่องสีสันสดใส เรียบหรูตามสไตล์ smartphone ในปัจจุบัน แกะกล่องมาปุ๊บก็จะพบกับตัวเครื่อง Nokia PureView แปดศูนย์แปด แบตเตอรี่ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ มาพร้อมคู่มือครับ แล้วก็ใบรับประกัน Small Talk สาย ยู เอส บี ครับ แล้วก็มี charger นะครับ สายคล้องมือครับ และทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ในกล่องของ Nokia PureView แปดศูนย์แปด ครับ
มาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกและปุ่มการทำงานกันดีกว่าครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้า หน้าจอ AMOLED Corning Gorilla Glass ขนาด สี่ นิ้ว ความละเอียด สามร้อยหกสิบ คูณ หกร้อยสี่สิบ พิกเซล และเป็นจอสัมผัสแบบ Capacitive Multi Touch Screen พร้อมกล้องหน้าที่จะใช้ได้เฉพาะวิดีโอคอล ความละเอียด วี จี เอ และพื้นที่ด้านล่างของจอจะมีปุ่มคำสั่ง ปุ่มกด Home อยู่ตรงกลาง ปุ่มโทร รับสาย และปุ่มวางสาย ปิดเปิดเครื่อง ด้านขวาจะเป็นปุ่มชัตเตอร์กล้อง และเมื่อกดค้างระหว่างอยู่หน้า lock screen สามารถเรียกโหมดถ่ายภาพขึ้นมาได้ทันที ถัดมาจะเป็นสวิตช์เลื่อนลง เพื่อปลดล็อกและล็อกหน้าจอ สุดท้ายจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง โดยเมื่ออยู่ในโหมดถ่ายภาพสามารถใช้ zoom in zoom out ได้ ด้านบนเป็นช่องต่อ headset หรือหูฟังขนาดมาตรฐาน สามจุดห้า มิลลิเมตร ถัดมาเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี และ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ที่มีฝาปิด ด้านล่างของตัวเครื่อง มีรูไมโครโฟนสำหรับการสนทนาหรือบันทึกเสียง และช่องสำหรับร้อยสายคล้อง ด้านหลังจะมีกล้อง Carl Zeiss รูรับแสงที่กว้างถึง เอฟ สองจุดสี่ พร้อมเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดถึง สี่สิบเอ็ด ล้านพิกเซล ไฟแฟลชแบบซีนอน และมีไฟแฟลชแบบ แอล อี ดี สำหรับการถ่ายวิดีโอ พื้นผิวของฝาหลังเป็นแบบด้าน พร้อมแถบนูนด้านล่าง ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะและลำโพงเสียง ด้านในของฝาหลังมีแถบสำหรับการรับส่งสัญญาณแบบ เอ็น เอฟ ซี ถาดสำหรับใส่ซิมการ์ดแบบไมโครซิม และที่ใส่การ์ดหน่วยความจำแบบ ไมโคร เอส ดี และนี่คือลักษณะภายนอกของเครื่องโดยรวมครับ ทีนี้เรามาดูสเปค Nokia PureView แปดศูนย์แปด กัน ใช้ระบบประมวลผล Single Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการ Symbian Belle โอ เอส หน่วยความจำแรมขนาด หนึ่ง กิกะไบต์ User Interface แบบ Nokia Belle รองรับการ์ดหน่วยความจำเสริมภายนอกแบบ Micro เอส ดี ได้สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับเครือข่าย สามจี Bluetooth สี่จุดศูนย์ Wi-Fi เอช เอช พี เอ เอช จี พี อาร์ เอส และเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี ถ่ายวิดีโอระดับ Full เอช ดี และยังแนบระบบบันทึกเสียง Nokia Rich Recording Technology ทำให้การเก็บรายละเอียดเสียงทำได้ชัดเจนขึ้น ทีนี้เรามาดูฟีเจอร์และคุณสมบัติพิเศษของ Nokia PureView แปดศูนย์แปด กันครับ User Interface เป็นรูปแบบเฉพาะของระบบปฏิบัติการ Nokia Belle มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ ที่แถบด้านบนจะเป็นการแจ้งสถานะการทำงานพื้นฐานต่างๆ และหากเลื่อนลงมา ก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดการใช้งานพื้นฐาน มีส่วนของการแจ้งเตือน และข้อมูลการทำงานของระบบที่กำลังเกิดขึ้น การสไลด์หน้า home screen มีความลื่นไหลเป็นอย่างดี รองรับ widget หรือ shortcut ตามที่ต้องการ มีการออกแบบที่ดูเรียบง่าย สวยงามสบายตา สามารถเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบรายการได้ จัดเรียงลำดับตามตัวอักษร สร้างโฟลเดอร์ใหม่ได้ และมีฟังก์ชันสำหรับการค้นหาแอปพลิเคชัน รองรับการใช้งานทั้งแนวตั้งและแนวนอน ในส่วนของ widget สามารถกดลากเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างอิสระ และเข้าถึงการตั้งค่าของ widget ได้ทันที ระบบปฏิบัติการ Nokia Belle มีคีย์บอร์ดแบบ QWERTY มาให้ในตัว มีทั้งคีย์บอร์ดภาษาไทย ภาษาอังกฤษ มีระบบสะกดคำอัตโนมัติ มี Emoticon แสดงอารมณ์แบบต่างๆ นอกจากจะพิมพ์ข้อความเป็นตัวหนังสือตามปกติได้แล้ว ก็ยังสามารถแนบไฟล์ในรูปแบบต่างๆ ได้อีกด้วย เช่น รูปภาพ วิดีโอ เสียง และอื่นๆ รวมทั้งยังมีข้อความสำเร็จรูปให้เลือกใช้มากมาย ส่วนแอปพลิเคชันอื่นๆ ก็จะมี Facebook หน้าตาที่ดูเรียบใช้งานง่าย แอปพลิเคชันอีเมล มีฟังก์ชันพื้นฐานสำหรับการใช้งานอีเมลมาให้ครบ เว็บเบราว์เซอร์ รองรับการแสดงผลไฟล์แฟลช รองรับการซูมย่อขยายแบบ Pinch to Zoom โปรแกรม Gallery จะมีอินเทอร์เฟซที่ดูเรียบง่าย มีการจัดเรียงลำดับตามวันที่ให้โดยอัตโนมัติ สามารถแชร์รูปขึ้น Facebook อีเมล Bluetooth โซเชียลมีเดียต่างๆ ได้ทันที มีเครื่องมือสำหรับการตัดภาพ และแก้ไขรูปภาพมาให้ด้วย เช่น ปรับความสว่าง ลดตาแดง การปรับขนาด รองรับการใส่เอฟเฟกต์ ใส่รูป clip art ได้ และใส่กรอบลวดลายต่างๆ ได้ โปรแกรมเครื่องเล่นวิดีโอ ก็จะมีอินเทอร์เฟซที่เรียบง่าย พร้อมเครื่องมือควบคุมการเล่นแบบพื้นฐาน รองรับการปรับ Equalizer การกำหนดเป็นเสียงเรียกเข้า พร้อมกราฟิก สาม มิติที่สวยงามลื่นไหล โปรแกรม Nokia Map มีให้ดาวน์โหลดทุกประเทศทั่วโลก อินเทอร์เฟซการนำทางที่สวยงาม และดูง่ายสบายตา รองรับทั้งแบบ สาม มิติและ สอง มิติ แสดงสภาพการจราจรได้ แสดงภาพรวมของเส้นทางที่กำลังจะไป รองรับการดูแผนที่แบบดาวเทียม แบบภูมิประเทศ ยังมีแอปพลิเคชันอีกมากมายนะครับ สำหรับรองรับทุกความต้องการที่ Nokia Store นั่นเอง ซึ่งก็จะถูกแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ มีฟังก์ชันสำหรับการค้นหา ในส่วนของ Nokia Recommend จะเป็นการรวบรวมแอปพลิเคชันเด่นๆ ที่น่าสนใจไว้ในที่เดียวกัน ทีนี้เรามาดูเรื่องการถ่ายภาพ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของ Nokia PureView 808 ด้วยเซ็นเซอร์ 41 ล้านพิกเซล ที่ให้ไฟล์ภาพที่มีคุณภาพสูง สามารถซูมภาพได้โดยไม่สูญเสียความคมชัด พร้อมการจัดเรียงเม็ดพิกเซลใหม่ บนเทคโนโลยี Oversampling ที่โนเกียเรียกว่า Lossless Zoom นอกจากนั้นใน Nokia PureView 808 ยังรองรับการถ่ายภาพเต็มความละเอียดของเซ็นเซอร์ ที่อัตราส่วน สี่ต่อสาม จะถ่ายภาพที่ความละเอียดสูงสุดถึง สามสิบแปด ล้านพิกเซล ส่วนที่อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า จะถ่ายภาพที่ความละเอียดสูง สามสิบสี่ ล้านพิกเซล ถ่ายภาพระยะใกล้สุด สิบห้า เซนติเมตร ฟีเจอร์ของกล้องถ่ายภาพและวิดีโอ จะสามารถปรับแต่งในส่วนของการชดเชยแสง อี วี บวกลบตั้งแต่ ลบ สี่จุดศูนย์ ถึง บวก สี่จุดศูนย์ นอกจากนั้นยังสามารถตั้ง white balance ค่าความไวแสง รวมถึงรองรับ Scene Mode Automatic Mode Creative Mode และฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆก็คือ เอ็น ดี Filter ที่จะช่วยเปิดหน้ากล้องให้นานขึ้น ลดความเร็วชัตเตอร์ และลดปริมาณแสงลง ซึ่งทำให้สามารถสร้างสรรค์ภาพสวยๆ ภาพแปลกๆได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวครับ กล้องของ Nokia PureView 808 นั้น รองรับการเลือกจุดโฟกัสด้วยการสัมผัส ซึ่งจับโฟกัสได้อย่างรวดเร็ว ส่วนการซูมนั้น รองรับซูมด้วยระบบสไลด์ซูม ทีนี้เรามาลองดูภาพที่ถ่ายจาก Nokia PureView 808 กันนะครับ
และทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติเด่นๆของ Nokia PureView 808 smartphone ที่มาพร้อมกล้องดิจิตอลที่ชาญฉลาดและให้คุณภาพสูง สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ที่ Power Buy ทุกสาขาสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน Power Buy สวัสดีครับ
Power Buy โลกแห่งเทคโนโลยี เลือกได้ไม่รู้จบ Power Buy ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีครบทุกสิ่งให้คุณเลือกมากมาย